เรื่องเล่าผีแม่หม้ายเวียดนาม มาดา สมัยก่อนในหมู่บ้านประมงเล็กๆ ริมแม่น้ำแดง ซอง HNG มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อลินนางถูกคลื่นน้ำเชี่ยวพัดตกจากเรือในคืนฝนพายุใหญ่ร่างของนางไม่เคยถูกพบอีกเลยบางคนเชื่อว่าวิญญาณของนางถูกผูกไว้กับสายน้ำจึงกลายเป็น มาดา ผีพรายแห่งเวียดนาม ชาวบ้านเล่าว่ายามค่ำคืนโดยเฉพาะคืนเดือนมืดมักเห็นเงาผู้หญิงผมยาวดำสวมชุดเวียดนามโบราณ เอโอไดสีขาว ลอยอยู่บนผิวน้ำ นางจะนั่งร้องไห้เสียงโหยหวนเหมือนคนสิ้นหวัง หลายครั้งชาวประมงที่ออกเรือยามดึกเห็นหญิงสาวโบกมือขอความช่วยเหลือกลางแม่น้ำพอพายเรือเข้าไปใกล้กลับถูกแรงบางอย่างดึงลงไปก้นน้ำศพที่พบมักมีรอยนิ้วมือเกาะอยู่ตรงแขนหรือข้อเท้า เพื่อป้องกันภัยชาวบ้านจึงมักนำดอกไม้ธูปและเหล้าไปเซ่นไหว้ริมตลิ่งในวันพระหรือในคืนที่ได้ยินเสียงร้องแปลกๆเชื่อว่าการทำเช่นนั้นจะช่วยให้ผีแม่หม้ายสงบไม่ออกมาล่าคนลงน้ำ จนถึงทุกวันนี้แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดหากคุณยืนริมแม่น้ำในยามดึกสงัดและได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบเบาๆข้างหูว่าซิวทวีไอช่วยฉันด้วย จงอย่าหันไปมอง เพราะนั่นอาจเป็นผีแม่หม้ายมาดากำลังมองหาคนแทนที่ลงไปอยู่ในน้ำกับนาง